แสงสว่างกลางใจชน เพราะฉันมองไม่เห็น ฉันจึงได้ยินแต่พระสุรเสียงของพระองค์ ชีวิตของฉันที่เกิดมา สามสิบห้า ปี เป็นช่วงครึ่งหลังของการทรงครองแผ่นดินโดยธรรมของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ฉันโชคดีที่มีโอกาสฟังพระสุรเสียงผ่านวิทยุและโทรทัศน์ เป็นพระสุรเสียงอันเปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา ความกรุณา และความอ่อนโยนของพระองค์ เช่นการสนทนากับประชาชนขณะลงพื้นที่ พระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทในโอกาสต่างๆ รวมทั้งบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ คำสอนดีๆจากพระองค์ และเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฉันเล่าเรียนเขียนอ่านในระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมต้น ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ เป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำอันล้ำค่า เมื่อฉันเป็นนักเรียนอนุบาล ครูต่อเพลงพระราชนิพนธ์ให้ศิษย์อนุบาลในคาบเรียนวิชาขับร้อง รุ่นพี่ประถมต่อเพลงพระราชนิพนธ์ให้รุ่นน้องนอกเวลาเรียน คือเวลาหลังจากนักเรียนประจำรับประทานอาหารเช้าตอน เจ็ดโมงครึ่ง จนถึงก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติตอน แปดโมงยี่สิบนาที วิธีต่อเพลงเริ่มจากการให้ท่องเนื้อร้องตามทีละวรรค แล้วค่อยร้องใส่ทำนองตามทีละวรรค จนร้องได้ทั้งเพลง นอกจากเพลงยิ้มสู้ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชทานอันเป็นหลักใจและหลักชัยอันยิ่งใหญ่ของคนตาบอดแล้ว ยังมีเพลงสายฝน แสงเดือน ชะตาชีวิต พรปีใหม่ และแผ่นดินของเรา ส่วนเพลงแสงเทียน ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกนั้น ฉันจำได้ว่ากิจกรรมวันพ่อแห่งชาติในครั้งหนึ่ง รุ่นพี่มัธยมแสดงดนตรี โดยมีครูเป็นผู้ดำเนินรายการ วงดนตรีของรุ่นพี่นำเพลงแสงเทียนมาบรรเลงและขับร้องด้วย ผู้ขับร้องคือพี่บุญพาดทุวศิลป์ ช่วงแรกการขับร้องของพี่บุญพาดดำเนินไปด้วยดี แต่เมื่อถึงประโยคทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา โดยเฉพาะคำว่าแล้ว ผู้ฟังบางคนตกใจอุทานอุ๊ยออกมาเบาๆ บางคนก็หัวเราะเบาๆ เพราะเสียงพี่บุญพาดเพี้ยนสูงกว่าโน้ตจริง อย่างไรก็ตามไม่มีใครตำหนิพี่เขา กลับถูกพิธีกรแซวเสียด้วยซ้ำ ผู้ฟังอย่างฉันก็คิดตรงกับพิธีกร ให้อารมณ์แห่งความทรมานได้อย่างชัดเจน พอขึ้นชั้นมัธยม ครูธนาพันธ์เขาสิม หรือครูแป๋ว ครูสอนวิชาภาษาไทย นำหนังสือเสียงเรื่องพระมหาชนก บทพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าอยู่หัว มาเปิดให้นักเรียนฟังในห้องเรียน ไม่ใช่หนังสือเสียงที่มีคนอ่านให้ฟังไปเรื่อยๆ เป็นละครวิทยุมีทั้งบทบรรยายและบทเจรจา เพลงประกอบเป็นเพลงหน้าพาทย์แบบไทยๆ ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องมีพระสุรเสียงของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประโยคที่กินใจที่สุดคือพระราชปรารภ ขอจงมีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลม กำลังกายที่สมบูรณ์ และฉากกินใจที่สุดคือ ฉากความเพียรของพระมหาชนก ซึ่งว่ายน้ำในมหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วได้สนทนากับนางมณีเมขลา ความทรงจำที่ฉันเล่าในข้างต้น เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นที่นักเรียนรุ่นฉันได้รับในสมัยรัชกาลที่เก้า ยังมีเรื่องราวน่าประทับใจและซาบซึ้งที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด ผ่านเรื่องเล่าจากครูวิมลอ่องอัมพร ผู้เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ท่านเล่าถึงเหตุการณ์สมัยท่านเป็นนักเรียนที่นี่ วันหนึ่งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ได้มีพระเมตตาตรัสถามเด็กนักเรียนตาบอดว่า อยากได้อะไรบ้างไหม นักเรียนคนหนึ่งกล้ากราบทูลว่า อยากได้แซกโซโฟนพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงถามต่อไปว่า เป่าเป็นหรือเปล่า เขาทูลว่า ยังเป่าไม่เป็นพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ท่านก็ทรงพระสวน เมื่อครูเล่าถึงตอนนี้ นักเรียนก็หัวเราะฮาครืน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงพระสวน เมื่อได้ฟังคำตอบจากนักเรียนคนนั้น ต่อมาอีกเดือนเศษ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้พานักเรียนคนนั้นเข้าเฝ้า เพราะได้รับพระราชทานสิ่งที่ทูลขอไว้คืออัลโตแซกโซโฟน ที่ทรงสั่งทำมาใหม่ๆ แล้วยังทรงรับเป็นพระอาจารย์สอนนักเรียนจากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ให้เข้ามาเรียนที่วังสวนจิต ต่อมาพระองค์ได้พระราชทานแซกโซโฟนและเครื่องดนตรีอื่นๆอีกหลายชิ้น ยังความปลาบปลื้มให้แก่คณะกรรมการมูลนิธิ และนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอย่างหาที่สุดมิได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ครูเล่าให้ฟัง ก็สนุกและปลาบปลื้มไม่แพ้กัน พระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์มาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพหลายครั้ง มาประทับทอดพระเนตรนักเรียนเล่นละครบ้าง มาทรงเปิดอาคารต่างๆบ้าง นอกจากนี้พวกเราก็มีโอกาสรับเสด็จพระองค์ท่าน รวมทั้งพระราชินีตามสถานที่ต่างๆด้วย แม้ครูเรียนจบไปแล้ว ได้เป็นครูที่นี่แล้ว ก็ยังได้รับโอกาสเหล่านั้น ครูจึงได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ท่านบ่อยครั้ง เป็นพระสุรเสียงที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา กรุณา อ่อนโยนต่อพวกเราทุกคน พระสุรเสียงที่ครูจะเล่าถึงต่อไป คือพระสุรเสียงในช่วงที่พระองค์ยังทรงเป็นหนุ่ม ไม่ใช่พระสุรเสียงที่ฉันได้ยินเมื่อพระองค์พระชนมายุมากแล้ว จำได้ว่าครั้งหนึ่ง พวกเราครูและนักเรียนได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ตอนที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน หรือเดินทางไปส่งประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแห่งสหรัฐอเมริกา พวกเราเข้าแถวเฝ้ารับเสด็จยืนเป็นแถวหน้ากระดาน พระองค์ทรงพระราชดำเนิน หรือเดิน ผ่านเด็กนักเรียนเล็กๆ แล้วรับสั่งกับเด็กๆ โดยไม่ได้ถือพระองค์เลย เด็กเล็กยังไม่รู้เรื่อง และยังจำพระสุรเสียงไม่ได้ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลคนหนึ่งได้ทูลถามพระองค์ว่า บ้านพี่อยู่ที่ไหนครับ พระองค์ตรัสตอบว่า ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนของหนูนั่นแหละ ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย เกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีต่อข้าแผ่นดินผู้บกพร่องทางการเห็น ครูวิมลได้เขียนบันทึกความทรงจำให้ลูกศิษย์อ่านในเวลาต่อมา ฉันขอเล่าเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวหนังสั้นจะกลายเป็นหนังยาว ไม่มีถ้อยคำใดจะบรรยายความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ นอกจากประโยคสั้นๆ พระองค์คือแสงสว่างกลางใจชน
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานเพื่อชาติ ทำงานเพื่อในหลวง ถือเป็นเกียรติประวัติต่อตนเองและครอบครัว แรงบันดาลใจก็เกิดจากการที่ได้อ่านบทความของคุณครูวิมลอ่องอัมพรนะคะ คุณครูวิมลถ้าเกิดว่าใครได้ยินชื่อก็จะนึกว่าเป็นผู้หญิง แต่จริงๆแล้วท่านเป็นผู้ชายค่ะ ท่านได้เขียนบทความเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวไว้ใน Facebook แล้วดิฉันก็มีความประทับใจ นึกถึงความหลังครั้งที่ได้ฟังอาจารย์เล่าเรื่องสมัยที่เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพค่ะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะมีมุมมองแห่งความสนุกสนานความเป็นกันเองแล้วก็เรื่องราวในมุมอื่นๆที่ ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่เคยไม่เคยรู้ไม่เคยทราบมาก่อนค่ะ
รู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะได้ถ่ายทอด ลายเส้นการ์ตูนของเราเป็นเรื่องราวที่ของในหลวงท่านนะครับหลังจากที่อ่านบทแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ดีเราน่าจะถ่ายทอดมาได้ดี ส่วนที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมก็มีส่วนของประวัติศาสตร์ที่ผู้ผู้แต่งเขาได้ได้เล่าไว้ครับว่าด้วยลายเส้นที่น่ารักน่ารักหน่อยแต่ในส่วนที่เกิดว่าเป็นส่วนของพระองค์ท่านที่เป็นภาพที่มันน่าจะจริงจังหน่อยก็วาดให้มันดูจริงจังขึ้น ครับผม